สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตา เทพสิทธิ์ เป็นนักศึกษาพยาบาลมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา จะมาตรวจร่างกาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นขั้นตอนการประเมินค้นหาความผิดปกติ เพื่อประกอบวินิจฉัยและให้การพยาบาลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้อง ผู้ป่วยยินดีให้ความร่วมมือหรือไม่คะ การจัดท่าผู้ป่วยให้นั่งยืนหรือนอนแล้วแต่การตรวจแต่ละอย่าง สังเกตโครงสร้างร่างกาย สังเกตลักษณะยืนตรง เปรียบเทียบความสมมาตรของกระดูกซ้ายและขวา หลังตรง และมีความโค้งของกระดูกสันหลังตามปกติ สังเกตท่าเดิน ท่านั่ง สังเกตโครงกระดูกและแขนขา ว่ามีการสมมาตรหรือไม่ สังเกตทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ให้ผู้ป่วยก้มศีรษะเล็กน้อย คลำ spinous process ของกระดูกสันหลังส่วนที่ 7 ซึ่งจะเด่นและคลำได้ชัดเจน คลำถึงบริเวณกระดูกสะบัก คลำกล้ามเนื้อรอบๆกระดูกสันหลัง ได้แก่กล้ามเนื้อทราปิเชียส คลำบริเวณ acromioclavicular joint และ glenohumeral joint และคลำทั้งสองด้าน คลำบริเวณ medial epicondyle lateral epicondyle และ olecranon process คลำบริเวณ biceps brachii muscle และ triceps brachii muscle ทำทั้งสองด้าน คลำบริเวณข้อต่อ radioulnar คลำร่องที่ข้อมือ radiocarpal groove
มือกางแขน
คลำข้อมือ metacarpophalangeal joint และข้อนิ้วมือ interphalangeal joint ว่ามีอาการบวม ร้อน กดเจ็บหรือไม่
Stop.
Extension เอาส้นเท้าไปแตะ Dorsiflexion กระดกข้อเท้าขึ้น Plantar flexion กดปลายเท้าลง Eversion เท้า
คลำบริเวณ patella คลำบริเวณข้อเท้าและรอบข้อเท้า คลำด้านหน้าของข้อเท้าว่ามีอาการบวมเจ็บหรือไม่ คลำบริเวณ metatarsophalangeal joint และ interphalangeal joint Flexion Extension Lateral flexion Lateral rotation Extension Abduction Adduction Internal rotation External rotation งอแขน Flexion เหยียดแขน Extension Pronation Supination Flexion Extension Radial deviation Ulnar deviation การทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์ ให้ผู้ป่วยออกแรงต้าน การทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ยกและกางแขน Abduction การทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหุบแขน Adduction ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไบเซปส์บราคิไอให้ผู้รับบริการงอข้อศอกเข้า Flexion ต้านแรงกับผู้ตรวจที่ดึงมือผู้เข้ารับบริการออก ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไตรเซปส์บราคิไอให้ผู้รับบริการดันปลายแขนออกมา Extension ต้านแรงกับผู้ตรวจที่ผลักมือผู้รับบริการ ให้ผู้รับบริการเหยียดข้อศอกพยายามหงายมือ ต้านแรงของพยาบาลที่พยายามจับดึงไว้ในทิศทางตรงข้ามกัน ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เหยียดข้อสะโพก Extension ให้ผู้รับบริการนอนหงาย ยกขาเหยียดเข่าและพยายามกดลงกับที่นอน ต้านแรงกับผู้ตรวจพยายามยกขาขึ้น ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กางข้อสะโพกและหุบข้อสะโพก Abduction และ Adduction ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่งอเข่า Flexion ให้ผู้รับบริการนั่งหรือนอน งอเข่าเกร็งค้างไว้ต้านแรงกับผู้ตรวจพยายามดึงขาผู้บริการออก ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ยึดเข่า Extension ให้ผู้บริการงอเข่า และให้ผู้บริการพยายามเหยียดเข่าออก ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่บิดข้อเท้าเข้าด้านใน Inversion ของข้อเท้า ให้ผู้รับบริการพยายามบิดข้อเท้าเข้าข้างใน ต้านกับแรงผู้ตรวจ ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่บิดข้อเท้าออกด้านนอก Eversion ให้ผู้รับบริการพยายามบิดข้อเท้าออกต้านแรงกับผู้ตรวจ